ความร้อนที่ระอุอยู่ เดี๋ยวผมจะเรียกเจ้าที่มาวางแผนแล้วก็นำสายเข้าไป ดับความร้อนต่อไปครับแต่ว่ามันไม่มีเปลวแล้วนะครับทางตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วครับผม ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะขณะนี้ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ใช่ไหม
มีอะไรเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวดูแลกันเต็มที่ไม่ต้องกลัว
ไม่น่าบอกยังไม่น่าบอกมันจะมีควันมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวให้มันสงบให้ดีเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็คุยกันเนาะ